สวัสดีเจ้า วันนี้แม่จะทำขนมแตงไทยน้ำกะทินะเจ้า อันนี้ก็ไปกาดเนาะ ซื้อแตงไทยมาหนึ่งลูกนะเจ้า เอาก็มาผ่านะเจ้า แล้วก็เอาไส้ออกเนาะ มาหั่นเป็นกลีบเป็นกลีบนะเจ้า กำเดียวเราก็จะได้หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแหมกำหนึ่งนะเจ้า อ้าว ไผมักชิ้นใหญ่ก็หั่นชิ้นใหญ่เนาะ ไผมักชิ้นเล็กก็จะหั่นชิ้นเล็กนะเจ้า อันนี้เรามาทำน้ำกะทิเจ้า ตั้งหม้อแล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำตาลปึกลงไปเคี่ยวนะเจ้า หรือน้ำตาลปี๊บเนาะ ฮ้องได้หลายอย่างนะ จะเป็นน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลโตนดได้หมดเลยเจ้า จะน้ำตาลทรายก็ได้ แต่น้ำตาลปี๊บมันจะมีความหอมละมุนกว่านะเจ้า อ่า น้ำตาลยอดมะพร้าวเนาะ อันนี้จะเพิ่มความหอมเข้าไปแหมหน่อยหนึ่ง ก็คือใส่ใบเตยลงไปนะเจ้า เคี่ยวไปตัวน้ำตาลเลยเนาะ ความหอมของใบเตยบวกกับน้ำตาลก็จะหอมเป็นสองเท่านะเจ้า อ่า เคี่ยวเสร็จแล้วก็เติมกะทิลงไปนะเจ้า เอาเดือดพอประมาณนะเจ้า เฮาบ่ขนาดว่าเคี่ยวจนกะทิแตกเนาะ เอาแค่พอพอประมาณนะเจ้า แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือนะเจ้า อันนี้ก็รอมันเดือดนะเจ้า รอกะทิเดือดปุ๊บปิดไฟได้เลย พักให้เย็นเนาะ ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะเจ้า น้ำกะทิใส่แตงไทยเนาะ อ่า ทำน้ำกะทิง่ายๆนะเจ้า อันนี้กลิ่นหอมหอมเนาะ หอมทั้งใบเตย หอมทั้งน้ำตาลนะเจ้า น้ำกะทิเรียบร้อยแล้ว เราก็มาตักแตงไทยแบ่งใส่ถ้วยนะเจ้า แล้วก็ราดกะทิลงไปนะเจ้า แตงไทยเราจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะเจ้า กลิ่นหอมหอมนะเจ้า ใครจะชอบใส่แบบ อ่า ลอดช่องแตงไทยก็ได้ หรือว่าจะแตงไทยอย่างเดียวก็ได้นะเจ้า วันนี้บ่มีลอดช่องเนาะ ก็เหลือแต่แตงไทยนะเจ้า เรียบร้อยแล้วแตงไทยน้ำกะทินะเจ้า เจ้ามาชิมมาดูกันเลยว่ารสชาติเป็นจะได อืม ละมุนนะเจ้า ละลายในปากเลยเนาะ บะแตงมันสุกเรียบร้อยแล้วนะเจ้า บะแตงไทยถ้าเกิดเขาสุกงอมแล้วกลิ่นจะหอมขนาดเลยนะเจ้า เจอกันคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า